สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Bearxy F. Bieberez นะครับกับ งานเก็บส้มครับงานใหม่ที่ GTA MORGAN CITY เป็นงาน เอ เอฟ เค ครับ งานแบบ ออโต้ฟาร์ม ก็เงินดีอยู่ครับนี่ครับดูแผนที่นะครับตามแผนที่เลยก็จะอยู่ตรงที่เลี้ยงไก่ของ GTA MORGAN CITY นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยก็มากันได้นะครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำนะครับแล้วก็จะมาบอกนะครับว่าขายตรงไหนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปสมัครงานกันครับ อ่าก็ไปสมัครงานตรงจุดรับงานนะครับวิ่งเข้าไป นะครับ งานนี้ก็เป็นงานที่แบบชิลๆครับสำหรับคนที่หาอะไรดูระหว่าง เล่นเกมก็อาจจะแบบทำทำ ออโต้ฟาร์ม ไปแล้วก็เอามือถือนั่งเล่น <coughs> ดูหนังไปก็ชิลครับชิล เนี่ยมันก็จะ auto ให้เลยนะครับ เรากดรับงานแล้วก็นี่มันก็จะ auto ให้ ทันทีนะครับก็โอ้ค่อนข้างที่จะดีสมควรแต่ว่าเงินก็แบบ ไม่ได้สูงมากมายอะไรก็ถ้ามี พี เอ็ม นะครับก็หนึ่งร้อยยี่สิบแพ็คนะครับแพ็คละเก้าสิบเก้าบาทนะครับก็จะได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับคนที่มี พี เอ็ม กระเป๋าแม็กนะครับส่วนคนที่ เล่นเดิมๆก็น่าจะ กระเป๋าไม่แน่ใจเท่าไหร่สี่สิบหรือหกสิบไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะมาบอกเลยนะครับว่าจะขายตรงไหนอ่ะเดี๋ยวตัดไปตอนที่ เก็บเสร็จแล้วมันขึ้นยังไงนะครับ อ่าพอ มันแม็กที่สี่สิบลูกแล้วก็มันก็จะขึ้นว่าต้องไป process นะครับ กดตกลงไปนะครับ จากนั้นก็วิ่งไปตรงจุด process ครับตรง เป็น นะครับ กังหันลมนะครับก็จะมีจุด process อยู่กด N สองทีครับเพื่อ process ในหน้าของ process ก็อาจจะ process นานสักนิดนึงนะพอ process เสร็จเดี๋ยวเราจะพาไปขายกันนะว่าจะขายตรงไหนนะครับแต่จะตัดไปตอนที่กำลังจะไปขายกันเลยครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ เอส เอฟ นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูครับกดไปที่ทับ จี พี เอส แล้วก็กดไปที่ตลาด เอส เอฟ นะครับจากนั้นก็ขี่รถไปครับวันนี้อยู่กับ รถคู่ใจของผมครับคันสีชมพูวันเรือสวยงามนะครับเดี๋ยวพาไปขายกันนะครับว่าขายตรงไหนนะสำหรับแพ็คส้ม อ่าก็ขี่มาเรื่อยๆนะครับตาม จี พี เอส เลยนะครับ อ่าหาแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวขวาข้างหน้าครับอ่าถึงแล้วครับตรงนี้เป็นตลาดเซ็นทรัลครับจุดขายนะครับก็แพ็คละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ใครที่สนใจมาทำก็เชิญเรามาทำกันได้นะครับเงินดีก็ สำหรับสาย เอ เอฟ เค แบบยืนเฉยๆไม่มีอะไรทำมาเก็บส้มดีกว่าครับ เอ่อ ยืนกว่าดีกว่ายืนเฉยๆเหมือนกันนะอ่าขายนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นงานง่ายๆนะครับเงินดีพอสมควรวันนี้เจอกันใหม่ครับที่ GTA MORGAN CITY ที่ดีที่เดียวที่เดิมจ้า